ดูเลยครับไซส์ โอ้ย จะโดนยับก่อนจะหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับพบกับโอ๊ต USA นะครับวันนี้ผมมาหมายในคลองนะครับวันนี้จะเอาเหยื่อตัวนี้มาใช้งานนะครับ ไวเปอร์นะครับผมวันนี้ขอใช้เป็นไวเปอร์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าหมายมันเป็นหมายคลอง ผมก็เลยเลือกเหยื่อที่แบบเหมาะกับสภาพหมายนะหมายมันกว้างแล้วผมจะตี หาปลา ชายฝั่งแบบนี้นะเพราะว่าปลาช่อนมันจะอยู่ริมตลิ่งนะครับนี่ครับไวเปอร์นะครับใบพัดท้ายนะครับกับคัน วันนี้ขอใช้เป็นคันไทเทเนียม 87 นะครับย้ำว่า 87 นะเพราะว่าตอนนี้งานปลาช่อนไม่จำเป็นต้องใช้ weight แรงๆก็ได้นะเพราะว่า ตีสบายนะครับตีทั้งวันได้ก็ไม่เหนื่อยนะครับ แล้วก็รอกบิเลียนนะครับโอเคนะครับฝากด้วยครับกับกบยางไวเปอร์ไปไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวไปหาตัว หมายในคลองกันว่ามันจะกัดดูไหมหมายที่นี่โอเคไป
โอ้โหโอ้ย จ้างอ้วกวงมันนี่แม่งพี่น้องโอ้อย่างนั้นพี่เป็นนู่น เยอะเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนึง
ไม่จ่ายนี่
มัน
เงียบเลยไม่กินหรือว่ายักษ์นู้น
โอ้ โอ้เสียบ้านเนี่ย มัน โอ้ โอ้ยบุบิ เรียบร้อยครับ สวิงเลยครับตัวนี้อุ้ยอุ้ยออกอุ้ยปลาแล้วปลาช่อนอะไรวะ
ไม่ใช่โจนุช
ช่อน ช่อนยักษ์ไอ้เหี้ยไม่เคยเจอครับช่อนตัวนี้ สวิงเลยครับพี่น้อง แป๊บนึง ตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่จัดจัด มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ โอ้ย
วนเหยียดหัว
แม่จะโว้ย ตัวนี้น่าจะมีโลครึ่งได้ครับ กบยางไวเปอร์นะครับ นี่ เรียบร้อย เสร็จ gripper อยู่ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันกัดดุมากนะครับตัวนี้ ปลาหน้าโลกออกเลยตัวนี้โลกบิเลียนหน้าโลกออกเลยดูกับไซ โอ้โห super big เจอแล้วครับผม <laughs> น่าจะมีโล3โล4นะครับ ไต่หันเรือไปฝั่งนู้นหน่อย แสงมันย้อน นี่มันย้อนแสงนะครับ นี่ครับ น่าจะมีโล4ได้โลครึ่งอะประมาณโล4โลครึ่งตัวนี้ อย่างใหญ่เลยตัวนี้ต้องตักเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูเหยื่อครับนี่ครับซูมเข้าไปดูเหยื่อครับติดลิ้นเต็มๆเลย ติดลิ้นนะครับไวเปอร์ครับตัวเบ็ด1 โอครับกับใบหลิวใบพัดท้ายนะ ว่าแล้วมันต้องโดนนะครับไซนี้เซรุโหดๆเมื่อกี้กับไทเทเนียม87อันนี้ที่ไม่ยกปลาเพราะว่ากลัวปลาหลุดนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากดู ว้าย big จริงๆตัวนี้ ซูมเข้ามาดูให้ชัดๆเลย นี่ครับโอเคครับปลาช่อนคลองนะครับฝากด้วยนะครับกับกบยางไวเปอร์ กิ๊กดีนะ เรียบร้อย โอ้โห ไซส์สูง ไม่เหลือครับมันไล่ออกมาเมื่อกี้ ไวเปอร์ครับไวเปอร์ นี่ครับ set hook เมื่อกี้ไทเทเนียม87นะครับเช้านี้ นี่ครับวันนี้มาเปิดหมายใหม่เลยนะ นี่ครับไซส์ก็น่าจะมี2ขีดได้นะ กบยางไวเปอร์เรียบร้อยไม่มีพลาดนะครับโอ้โหขึ้นใครเลย โอเคครับฝากด้วยครับกบยางไวเปอร์หัวมังกร อุ้ยไล่มาไล่มา แต่น่าจะตัวไม่โตนะ อะไรวะเนี่ยกัดไม่โดน แต่ก็ไม่ซ้ำด้วย ตายก่อนนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ย
โอ้ย เรียบร้อยย้ำหลายไม้ครับตัวนี้ย้ำหลายไม้ ย้ำหลายไม้นะครับ ไม่โตเท่าไหร่ครับ กบยางไวเปอร์ไวเปอร์ไม่ใช่ไวเปอร์ไวเปอร์นะครับนี่กับปลาช่อนย้ำอยู่หลายไม้นะตัวนี้ ดูครับน่าจะมี2ขีด2ขีด3ขีดนะเต็มปากพอดีคำเลยซูมเข้าไปดูเนี่ยนะ โอเคนะครับฝากด้วยครับกบยางไวเปอร์วันนี้เน้นเป็นงานไวเปอร์เลยนะครับโอเคครับ โอ้ยตีก็แบบฟื้นหนึ่งก้อน
ยังไม่ได้ตีหรือ ไม่ทันได้ว่า ผมกินแล้วที่อารมณ์เนอะ ไม่โดนเนี่ย
โดนอะไรมาเนี่ย เอาแล้ว โอ้ยนี่ครับ
โอ้ โห
เหมือนใต้หน้ามัน ใหญ่ๆพี่ เจอติดลมหนึ่ง อุ้ยตาเป็นเป้เลย
ดูก็หมดเลย
มัน ตัวนี้น่าจะโดนชะโดกัดมาแล้ว
พลาดเลยเหรอพลาดเลย
ดูครับกบยางไวเปอร์ครับ เต็มปากนะครับ ขึ้นมาก่อนอุ้ยปลาเป็นแผล เราจะปล่อยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ
ต้องยิง
กบยางไวเปอร์โอ้โดนยิงครับ ปลาโดนยิงมานะฮะ
สดๆเลย
นี่ครับโดนยิงแน่นอนแบบนี้นะ นี่นะครับมือปืนอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ โอเคนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับโดนยิงสดๆเลยไม่
ตายอยู่นะเถอะ
น่าจะตายเลยตัวนี้
เอาไว้กันนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว ปล่อยดีกว่าอาจจะรอดแหละ
ตายหมดเลย เหลือต้นอยู่เลย
นี่ครับกบยางไวเปอร์นะครับน่าจะโดนยิงมานะโอ้โห
ได้สิ
ฮะ
เอามาได้หมด
ไม่ต้องถ่ายมั้ง ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวปล่อย
มือปืนอยู่ไหนพี่
มือปืนไม่รู้ไปไหนแล้ว สงสารมากเลยตัวนี้
เที่ยวพุงเลย
โดนยิงมา หาตัวเพิ่มครับ
กล้องต่างก้าวเมืองมันนั้นเม็ดนะ มันปิดเม็ดนะ
เข้าใจเข้าใจ
ตัวเราพี่
ก็ไม่ได้
โอ้โห
เอา หายไปเลย
โอ้ยไม่พลาดครับ ย้ำไม้สองโดนครับผม
ถ่ายไม่ติดว่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เพื่อนบังพอดี
โอ้ยนะ อะไรบังนะ
พี่
บังเบื่อ
ยืน
ยืนนะ
ไม่ใช่พี่บังไอ้นั่นพอดีไงแหละเดี๋ยวน้องใต้แบบนี้ใช่ไหม
โอ้
ถึงกับบอกน้องอีร้านมาแต่นี่มันก็จังหวะตรงพอดีอย่างเงี้ย
ได้มาเลยนะ ครบได้มาเลย
ไวเปอร์นะครับนี่กัดดูมากตัวนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาตัวเพิ่ม กัดทีเกียน ช่วยที่ปะ มาเร็วมาเร็วยอมาเร็วเต็มที่เยอะ โดนเลย
ไอ้ยูเนี่ย
เต็มปากครับ ดูครับไซ เดี๋ยวจะปลดปล่อยนะครับไวเปอร์ ดูครับปลา เหมือนจะเล็กกว่าเหยื่ออีก <laughs> มีไซส์แค่นี้เองครับ อะไรของคุณครับเนี่ย คุณช่อนคุณไปอยู่ไหนหมด มันกัดเมนนะ มันกัดเมนเลยนะ นี่อะไรพวกปลามันเหรอ